สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปคนโสดนะคะของธาตุดินนะคะราศีธาตุดินก็คือราศีกันย์ ราศีพฤษภแล้วก็ราศีมังกร หมอมิณอ่านทางโหราศาสตร์ไทยวันที่นะคะ ก็พิมพ์ใต้คลิปนี้แล้ว ดูได้ทั้งลัคนาเลยนะคะ ดูเป็นแนวทางนะคะ คนโสดนะเป็นสถิติบางทีมันอาจจะไม่เกิดก็ได้นะคะไพ่อ่านสลับกันได้มาฟังกันเนาะ ใบแรกของคุณหนึ่งถ้วยหนึ่งเหรียญนะคะขึ้นขึ้นมาเนี่ยหนึ่งดาบหนึ่งทุกอย่างคือการเริ่มต้นใหม่ ไม่ได้แปลว่าเริ่มต้นกับคนใหม่ก็ได้ เริ่มต้นแบบความรู้สึกตัวเองเนี่ยนะคะได้ด้วยนะคะ อยากมีอะไรที่มัน มันไม่ใช่จำเจ มันไม่ใช่รอกับอะไรบางอย่างที่เฉยชาเย็นชากับเรานะคะ เพื่อนๆ คุณอาจจะอยาก move จากตรงนี้ หรือความสัมพันธ์มีบางอย่างที่คุณต้องรอรออะไรสักอย่างหนึ่งที่เขาจะต้องชัดเจนนะคะ ตรงนี้คุณไม่อยากรอละ เพราะว่า คุณรอมานานแล้วนะคะ คุณแม่หมอว่าคุณพยายามแล้วนะสเตนนะคะ ที่ผ่านมาเนาะ ถ้าเป็นคนโสดช่วงนี้แม่หมอบอกเลยว่า มันหมายถึงคุณเดินหน้าบางสิ่งบางอย่าง คุณหลุดจากบางคุณหลุดจากบางอย่าง นะคุณอาจจะเคยคิดด้วยก็ได้ว่าเอ๊ะเรามีคนของเราบ้างไหมโชคชะตาบ้างไหมที่ผ่านมาเราอาจจะคุยกับใครแล้วก็เฉยเมยเย็นชาหรือเขาก็นิ่งไป นะคะมีคนคุยนะแต่ว่าชัดเจนยังไม่มียังไม่ใช่ นะคะไพ่สองใบนี้มาบอกเลยเหมือนไพ่เนี่ยค่ะ Stay Optimistic นะคะก็คือ ท่านบอกว่าจงศรัทธาแม่หมอไม่ได้บอกเออประการแรกคือไม่ไม่ได้บอกว่าให้งมงายนะคะ ความหมายคืออยากจะบอกว่า นั่นแหละอย่างที่เราบอกแล้วเออเราไม่มีแต่เสียใจหรือเจอใครก็ไม่ชัดเจนคุยกับใครแป๊บๆแล้วเขาก็หายไป นะจนคุณรู้สึกว่าเออคุณไม่มีคนเออไม่มีคู่หรือเปล่าไม่มีคนที่ใช่หรือเปล่า แม่หมอว่ามีแต่อย่าลืมนะคะ Wheel of Fortune กับ Judgment คือ เราจะไปกะเกณฑ์ไม่ได้ว่าเออขอให้เจอคนคนรักของเราเดือนหน้าเดือนต่อไปพรุ่งนี้มะรืนอย่างเงี้ยมันทำไม่ได้เพราะว่ามันขึ้นกับอยู่โชคชะตาคุณนะคะถ้าขึ้นแบบนี้คุณจะมีคู่นะคะ แต่ท่านบอกว่ามันคุ้มค่ากับการรอคอยนะคะอาจจะต้องรออีกนิดนึง รอคนที่ใช่ในเวลาที่ใช่ก็ได้นะคะไพ่อย่างนี้มันเรียกว่าไพ่ มีคู่นะคะโชคชะตาวาสนาจะนำพา และหน้าไพ่มันหมายถึงการอธิษฐานขอพรแม่หมอไม่รู้ว่าใครอธิษฐานขอพรนะคะ แล้วไพ่นะคะต่อมาบอกนะรักตัวเองนะคุณอาจจะอยู่ในหมวดที่ว่าเออเริ่มอยากจะรักตัวเองกอดความรู้สึกตัวเองแล้ว <laughs> พอแล้วกับอะไรที่ผ่านมานะคะคุณเริ่มนิ่งเริ่มเฉยชากับความรักเริ่มอยากจะเดินหน้าโฟกัสเรื่องเงินเรื่องงานซะมากกว่า ในไพ่มันขึ้นมาแต่แม่หมอว่า คุณจะเจอใครสักคนที่ใช่นะคะมันคุ้มค่ากับการรอคอยของคุณโสดนะคะแม่หมอบอกทีละประเด็นคุณอาจจะเจอ คนที่มีหน้าที่การงานโตคนที่อายุเยอะกว่าคุณ หรือถ้าเขาเป็นคนที่อายุน้อยกว่าแม่หมอบอกเลยว่า เราจะไปพูดตายตัวหรือฟิกจำกัดไม่ได้ว่าต้องเจอคนอายุมากกว่า Emperor นะมัน จากประสบการณ์ที่ดูมันดูดวงมานานแม่หมอว่า Emperor เนี่ย มันอาจจะหมายถึงว่าคนที่อายุเท่าไหร่ก็ได้ หรือน้อยกว่าเราก็ได้แต่หน้าที่การงานเขาโต เคยเจอไหมคะที่อายุน้อยแล้วเขามีความคิดความอ่านที่โตกว่าวัยนะคะ นะคะลูกครึ่งลูกเสี้ยวทำงานรับราชการทหารตำรวจรัฐวิสาหกิจหรือแม้เป็นธุรกิจของตัวเองนะคะต่างชาติก็ได้ควีนเหรียญนะคะไพ่แบบนี้ท่านชาย คุณจะได้เจอคนที่ เขามีพร้อมแล้วนะเงินงานนะคะตรงนี้ขึ้นมานะคะแต่เขาอยากได้ความรักที่มั่นคงและมั่นใจ เติบโตไปด้วยกันคนคนนี้นะคะ เป็นคนผิวขาวผ่องๆหน่อยๆนะคะ เป็นคนที่รู้สึกว่าอวบหน่อยๆเนาะแต่ไม่ได้แปลว่าอ้วนนะคะ มีเนื้อนิดๆนะคะ แต่ว่าไพ่ตัวนี้แม่หมอบอกเลยว่าตัวเขาเป็นคนมั่นคงระดับหนึ่ง ถ้าท่านหญิงอาจจะเจอพ่อไม้แม่ไม้ก็ได้นะคะ เจอพ่อไม้ก็ได้ คนคนนี้นะคะธาตุน้ำอาจจะเป็นคนที่ อ่าละคือความรู้สึกเขานะคะเป็นคนละเอียดหน่อยๆนะคะเพื่อนๆตรงนี้นะผิวขาวสูงๆหน่อยนะถ้าท่านชาย นะคะโชคชะตาวาสนานำพาถ้าเป็นวัยรุ่นหน่อยก็คือรูปร่างเจ้าเนื้อหน่อยๆสเตนเป็นคนที่ถ้าเจอผู้หญิงก็คนที่เก่งทำอะไรก็ได้ไม่แพ้ผู้ชาย The Chariot นะคะอาจจะเป็นคนที่สูงใหญ่ไหล่กว้างเป็นสถาปนิกนักออกแบบก็ได้ หรือคนที่เกี่ยวกับรถหรือเดินทางบ่อยนะคะเพื่อนๆตรงนี้นะ The Judgment เป็นสิ่งเก่าๆก็ได้หรืออดีตชาตินะคะหรือ คนที่เคยอธิษฐานตามกันมาเป็นคู่ภพชาตินะคะสองใบนี้นะคะโชคชะตาวาสนาอย่างที่แม่หมอพูดนั่นแหละเป็นคู่ที่เคยทำบุญร่วมกันมาและอธิษฐานตามกันมานะคะไพ่มันบอกอยู่แล้วตรงนี้นะคะแต่รอนะคะนิดนึงเนาะ นะคนโสดมาดูความรักกันเลยนะคะคนโสดธาตุดิน นะคะที่ผ่านมาเป็นยังไงมาธาตุดินอาจจะคุยกับธาตุลมนะคะตุลกุมเมถุน <coughs> กรกฎลัคนากรกฎนะคะธาตุดินกันย์พฤษภมังกร ราศีเมษลัคนาเมษนะคะต่างชาติก็ได้นะคะ สิงห์ลัคนาสิงห์ธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกเนาะนะคะที่ผ่านมาควีนดาบ <coughs> นะคะ สามถ้วย ไนท์ถือเหรียญเก้าดาบนะคะ ธาตุดินกันพฤษภมังกรด้วยกันเองเนาะสี่เหรียญนะคะ แปดถ้วยนะคะอย่างที่แม่หมอเคยพูดนั่นแหละอันเดียวกันเลยนะคะ ควีนดาบคิงดาบ สามไม้เท้า สี่ไม้เท้า The Magician <coughs> ที่ผ่านมาธาตุดินอาจจะเคยคบกับใครก่อนที่คุณจะโสดถูกไหมคะคุณอาจจะเคย ไม่โสดมาก่อน <laughs> เป็นทุกคนนะมีคนคอมเมนต์ถามโสดนี่หมายถึงเราเคยมีแฟนมาก่อนแต่เราจบแล้วแปลว่าเราโสดไหมนะคะทำไมหมอดูเขาถึงพูดย้ำบางอย่างให้ฟังเพราะว่ามีคนคอมเมนต์นั่นแหละค่ะเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนใช่ค่ะทุกคนเคยเจ็บและเสียใจมาแล้วเราจบอะไรมาแปลว่าเราโสดและอีกแบบนึงคือโสดสนิทนะคะ นะคะ หรือคนคุยนะคะ ยังไม่ได้เป็นแฟนแม่หมอก็อยู่ในหมวดโสดนะของแม่หมอ นะคะไพ่สี่ไม้เท้าคุณอาจจะเคยคาดหวังที่จะอยู่ร่วมหอกับใครคนนึง อยากจะผูกมัดอยากจะมีอะไรที่มั่นคงกับเขามาก่อนหรือพูดเรื่องอนาคตด้วยกันแล้ว ความสัมพันธ์บางคนนะคะ สามไม้เท้าพวกนี้ขึ้นมานะคะ เพื่อนๆอาจจะเป็นความรักที่อยู่ทางไกล นะคะ หรือไม่ก็ความรักนะคะ เป็นรัก third party นะคะไพ่พวกนี้ขึ้นมานะสามถ้วยสามคนสามความสามความหมาย รักสามเศร้าได้ด้วย คุณอาจจะเจอใครสักคนที่เขา ไม่ได้มีใจที่ผูกพันกับเราเพื่อนๆเขานิ่งเขาเฉยชาเย็นชาใส่เรา หรือเราคิดถึงเขาเรารอเขานะคะ แต่แม่หมอว่า นะคะไพ่แปดถ้วยบางคนอาจจะเป็นคนที่อยู่ไกลกันหรืออยู่ใกล้มันใจห่างนะเขารักแต่ตัวเองเขาไม่เปิดเผยความรู้สึก นะคะ หรือไม่เขาก็เก็บเหยียบมิดเลยนะคะ มีรักไม่ได้เรามีเราคนเดียวเป็นรักทางเลือกตัวเลือกของเขา คุณเครียดนะในความสัมพันธ์นี้แทบจะเป็นซึมเศร้าด้วยซ้ำ นะคะคิดเยอะคิดมากนะคะ รอเขาจะกลับมารอเคลียร์ทุกสิ่งทุกอย่าง บางคนก็ถูกเขานิ่งไปนะคนเป็นความรักที่ระยะทางนะคะทำให้ คุยสักพักก็หายไป หรือบางคนนะคะ ตรงเกินไปใส่กันมึนตึงใส่กันนะคะเพื่อนๆ นะคะ แค่เกริ่นที่ผ่านมานิดนึง แต่ไม่เป็นไรค่ะ มาดูคนที่คุณจะพบ คนที่คุณจะเจอปัจจุบันนะคะ ดูเป็นยังไงตัวตนของเขานะคะ แปดไม้เท้าช่างคุยช่างเจรจานะคะ The Empress มาแล้วนะคะ The Emperor อยู่ฝั่งนี้นะ คนที่คุณคู่ควรนะ มันคุ้มค่ากับการรอคอยเห็นไหมคะ คุ้มไหม Emperor อยู่ตรงนี้ Empress อยู่ตรงนี้ คุณจะได้เจอคู่กัลยาณมิตร คู่วาสนาของคุณ คนที่เคยสร้างบุญกันมานะคะ เพื่อนๆเห็นไหมนะคะ Judgment กับ Wheel of Fortune นะคะ Emperor กับ Empress อยู่คนละฝั่ง เข้ามาเพื่อเติมเต็มบางอย่างของกันและกันนะคะ สองไม้เท้าอาจจะเจอทางสายเพื่อนสายงานหรือออนไลน์นะคะ ตรงนี้เนาะทุกสิ่งทุกอย่างในโลกสมัยนี้ออนไลน์เยอะมาก แต่แค่ขอเตือนนิดนึงนะคะ บางคนสมหวัง บางคนก็โดนหลอก ถ้าอย่างนั้นไม่ใช่ว่าออนไลน์ปุ๊บจะเป็นเป็นเนื้อคู่เราเลยนะคะ ค่อยๆคุยค่อยๆศึกษากันไปเนาะสิบถ้วยเป็นครอบครัวใหญ่นะคะ ตรงนี้นะหรือเป็นพ่อม่ายแม่ม่ายอย่างที่หมอพูดไปแล้วนะคะ Magician นะคะ เป็นนักโหราศาสตร์ เป็นคนที่พูดเก่งนะมีปฏิภาณไหวพริบ นะคะ หกถ้วยขึ้นมาอาจจะเป็นคนเดิมๆที่คุณเคยห่างกันไปนะบล็อกกันไป นะคะอาจจะคุยเก่าแล้วกลับมาคุยใหม่ๆได้ด้วยนะคะ เพื่อนๆนะแม่หมอก็อ่านตามไพ่นะคะ ตรงนี้ขึ้นมา หนึ่งไม้เท้านะคะอาจจะเจอกันในสายงานเห็นไหมคะที่เริ่มงานใหม่เริ่มเรียนอะไรที่ใหม่ๆ The Emperor นะคะมาอีกแล้วนะ นะ The Sun คนนี้เป็นคนที่หน้าที่การงานโต เป็นคนมีชื่อเสียง เป็นคนมีโดดเด่น เป็นคนที่โปรไฟล์ดี นะคะ เป็นคนที่ King ถือถ้วยนะคะ ที่ถือคุณไว้นะคะ ตรงนี้นะถือหนึ่งเดียวเลย มีคุณชัดเจนเลย The Temperance ก็คือราศีธนูลัคนาธนูนอกนั้นแม่หมออ่านธาตุให้หมดแล้วนะคะ คนที่มีอะไรที่แตกต่างกับคุณ ไม่ว่าจะด้านชื่อเสียงหน้าตาทางสังคมครอบครัวนะคะ วัฒนธรรมประเพณี แต่สิ่งที่ไม่ได้แตกต่างคือความรู้สึกเรานั่นแหละที่มีใจตรงกัน โอ้นะคะไม่เดี๋ยวก็พบนะคะ ดูสีคู่ขึ้นมาทั้งสองคู่แล้วนะคะธาตุดินนะคะ ตรงนี้นะคะขึ้นมาเนาะอ่ะ อยู่ไหนนะนะคะ ตรงนี้ขึ้นมา Emperor Empress นะคะ เนี่ย นะคะ เออถ้าคุณคุยกันเพิ่งคบกันแล้ว เราอยู่ด้วยกันเลยอย่างเงี้ยแม่หมอขอเตือนเรื่องการท้องด้วยนะคะ ถ้าคุณยังไม่พร้อมก็ป้องกันนะคะ ตรงนี้ก็อาจจะ spark กันเร็ว <laughs> เออนะคะไพ่ธาตุดินนะคะ โสดธาตุดินไพ่คุณออกมาโทนโทนดีนะคะ มาดูกันนะคะ เขาจะรู้สึกยังไงกับคุณบ้างนะคะ คนโสดธาตุดิน หกเหรียญนะคะ ความรักที่นะคะ คุณไม่ต้องร้องขอนะคะ เขาก็ทำให้เนาะ ความรู้สึกดีๆ The World นะคะ เป็นคนที่รู้สึกว่าเรียนรู้อะไรมาเยอะแยะมากมายนะคะ พร้อมกับความเข้าใจ The Chariot นะคะ คนนี้ นะคะ The Judgment นะคะ เพื่อนๆเขาจะรู้สึกผูกจิตผูกใจกับคุณนะคะ ตรงนี้นะ เป็นคนที่เดินทางบ่อยได้ด้วย Strength สิงห์ลัคนาสิงห์ นะคะ หกถ้วยอ่ะขึ้นมาหลายรอบแล้วนะ คนเดิมๆของคุณอยากวนกลับมา เขาอยากปลุกสิ่งที่มันห่างหาย ที่มันเคยห่างไปจบไป The World คือการจบสิ้นสุดบางสิ่งบางอย่าง ให้ได้วนกลับมา เพราะว่าคุณมั่นคงที่สุดในความรู้สึกเขา คบกับใครแล้วฉาบฉวย คบกับใครแล้ว มันไม่ใช่อ่ะค่ะ ทีแรกเขาอาจจะคิดว่าใช่ แต่พอคบนานๆเริ่มรู้สึกว่ามัน มันไม่ได้เหมือนคุณนะคะ ตรงนี้เนาะอ่ะ The Magician นะคะ ถ้า ถ้าไม่ได้มีคนเก่านะคะ แม่หมอก็ยังจะบอกอยู่ว่าคนใหม่ๆถ้วยหนึ่งถ้วยหนึ่งเหรียญนะคะ รวมกันเป็นสอง สองอย่างก็คือนะคะ ไพ่ตรงนี้เนาะ ความรู้สึกก็คือถ้วยเหรียญก็คือการจับต้องได้ แม่หมอว่าเข้ามาเติมเต็มทางด้านทรัพย์สินเงินทองและหัวใจ offer กัน เกื้อกูลกันและกันนะคะ King เหรียญนะคะ Queen ถ้วยอ่ะ King ถ้วยนะคะ ออกมานะคะ Knight ถือถ้วยนะคะ อาจจะมาทางสายงานสายเพื่อน หรือแม้แต่เป็นคนเดิมๆที่ขอโอกาสได้ด้วยนะคะ ตรงนี้ขึ้นมานะ โอ้นะคะ ทำไมหยิบได้แต่แบบนี้ช่วงนี้นะคะ อืม อ่า ธาตุดินก็คือราศีกันย์ พฤษภมังกรเยอะมากๆนะคะ อาจจะเป็นคนคุย ที่ผ่านมาหายไปแล้วกลับมาคุยอีกยังวนยังเวียนนะคะ แต่แม่หมอว่าคุณอยากได้อะไรที่มันชัดเจน อยากได้อะไรที่มันเปลี่ยนแปลงไปในในรูปแบบที่ดีขึ้นชัดเจนขึ้นมั่นคงกว่าเดิม ถ้ากลับมาคุยแล้วไม่เคลียร์คุณไม่เอานะคะ อันนี้แม่หมอบอกก่อนไม่ได้แปลว่า เอ้ยคนเดิมกลับมาเราเบื่อเราเออนะคะเราเบื่อแล้วเราไม่เอาแล้ว อันนี้มันมันถูกของคุณนะคะ ถ้าไม่ชัดเจน แต่แม่หมอแค่อ่านตามหน้าไพ่ให้ฟัง Emperor นะคะ ณ ตอนนี้คุณเป็นตัวของตัวเองนะ รักตัวเองมั่นคงมากขึ้นนะคะ กับความรู้สึกตัวเอง หนึ่งเหรียญนะคะ Wheel of Fortune เจ้าติคุณก็มีเป้าหมายมีมาตรฐานของคุณคุณสเปคสูงด้วยนะธาตุดินนะคะ ไม่ได้แปลว่าใครก็ได้เจ้าติคือชาวตุลลัคนาตุลที่จะเข้ามา อันนี้นะคะ เป็นคู่ที่สัญญาตามกันมาแต่อดีตชาติได้ด้วยนะคะไพ่พวกนี้ขึ้นมา มันเกี่ยวกับพรหมลิขิตทั้งนั้นเลย นะคะ The Lover คุณเป็นคนมีเสน่ห์นะคะ แม่หมอบอกเลยมีคนคุยเยอะแต่ แรกๆนะคะ คุณอาจจะมีคนคุยมากกว่าสองคนแต่นานๆไปจะมีหนึ่งเดียวที่เข้าวินที่ใช่และคุยแล้วคุณอยากคุยอีกเขาก็เช่นกัน นะคะ จะค่อยๆเฟดตัวไปทีละคนทีละท่าน หนึ่งถ้วยนะคะ Strength นะคะ Knight ถือถ้วย Knight ถือเหรียญ อืมนะคะ แปดไม้เท้าสองถ้วยนะคะทำไมไพ่ขึ้นมาคุณคิดเยอะอะไรคะคุณมีความสภาวะที่คิดมากเครียด ในความสัมพันธ์หรือคุณมีทางเลือกตัวเลือกหรือเปล่าคนใหม่ก็มีคนเก่าก็มา หรือถ้าคุณ มีคนเดียวแปลว่าของเขานะเพื่อนๆอ่านสลับกันได้นะโอเคนะคะแต่แม่หมอว่าเขาจะเลือกที่จะชัดเจนกับคุณมากกว่า นะคะตรงนี้นะ มาดูกันนะคะไพ่ตัวนี้ขึ้นมาแม่หมอว่าหนึ่งนะคะคนโสดสนิท นะคะหรือ นะไพ่ตัวนี้ขึ้นมาคุณจะเจอใครสักคนที่รู้สึกใช่สำหรับเราเป็นการเริ่มต้นใหม่หนึ่งเหรียญ เหรียญก็คือเหรียญก็คือความมั่นคงนะคะไม่ว่าจะทรัพย์สินเงินทองถ้วยก็คืออารมณ์ความรู้สึกคนนี้จะเข้ามาเติมเต็มถูกถูกใจคุณทั้งสองอย่างอะมีทรัพย์สินเงินทองมีหน้าที่การงานที่โต support ความรู้สึกกันได้ด้วยนะคะดีทั้งสองอย่างเลยเนาะนะคะเข้ามาเป็นคนที่ใช่เป็นคนที่ให้และได้รับพอๆกันเป็นที่โชคชะตาวาสนานำพา นะคะเพื่อนๆนะคะเป็นคนที่คู่ควรเป็นคนที่ตามหากันจนเจอนะคะตรงนี้นะแล้วบางท่านเป็นคนเดิมๆวนกลับมาได้ด้วยนะคะเป็นคนเดิมคนเก่าคนที่หายไปเพื่อนๆนะคะมี มีแบบนี้ด้วยนะคะกลับมา อืม แต่แม่หมอว่าคุณรู้สึกชัดเจนกับความรู้สึกตัวเองแล้วล่ะ นะคะแม่หมอว่าคุณอาจจะเลือก ที่จะคุยที่จะคบกับคนใหม่ที่มันชัดเจนขึ้นส่วนคนเดิมๆวนๆกลับๆแล้วมันไม่ชัดเจนคุณก็เลือกที่จะตัดมากกว่านะคะ เดี๋ยวแม่หมอขอไพ่สรุปเลยนะทำสุดท้ายดีกว่า หนึ่งเหรียญนะคะหนึ่งถ้วยขึ้นมา อ่ะสองถ้วยนะคะ ได้แต่ใบเดิมๆ The World นะคะ อ่า The Sun นะคะไพ่ตรงนี้นะ แล้วก็ ไพ่อ่าสี่ดาบนะคะ อะไรก็ตามที่มันรู้สึกว่าเขาไม่ชัดเจนกับเราเขาเย็นชาเขาเฉยเมยเขาไม่เห็นคุณเห็นค่าของเราคุณบอกคุณคุณไม่เอาแล้วนะคะคุณอยากได้ความรักที่นำพาให้เรามีความสุข offer กันและกันได้ไม่ว่าจะความรู้สึกนะคะไพ่ขึ้นมาหลายรอบแล้วนะเนี่ยถ้วยหนึ่งหนึ่งเหรียญรู้สึก offer กันและกันไม่ว่าทางด้านความรู้สึกนะคะเติมเต็มกันได้ทรัพย์สินเงินทองคือช่วยเหลือเกื้อกูลกันได้นะคะให้และได้รับพอพอกันทั้งรักและใช่ด้วยนะคะตรงนี้คุณจะเจอคนนั้นค่ะจักรวาลหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะเพื่อนๆหรือพรหมลิขิตจะนำพาเนี่ยไพ่บอกอยู่ว่ามันคุ้มค่ากับการรอคอย นะคะ เนี่ยอันนี้คือการอธิษฐานหรือเรามีคู่นะคะ จงอย่าหมดศรัทธาท่านบอก แต่อะไรที่มันไม่ใช่ไม่ตอบโจทย์ท่านบอกให้รักตัวเอง นะคะ การรักตัวเองไม่ใช่การเห็นแก่ตัวนะคะ ถ้าคุณทุ่มเทให้กับใครมาเยอะแล้ว ณ เวลานี้เรามีสิทธิ์ที่จะรักตัวเองคือเลือกให้ตัวเอง เลือกคนที่ใช่สำหรับเราที่สุดนะคะ คุณจะเจอนะคะเพื่อนๆธาตุดิน ขอบคุณมากมาย อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดที่หมอทำคลิป แต่ถ้าดูดวงส่วนตัวกับหมอมิณ ไอ ดี ไลน์ อยู่หน้าจอก็มีนะคะ แอดไลน์ถ้าเข้ามาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมกันได้นะคะ สวัสดีค่ะ